ดีค่ะ มาถึง pick a card ดวงความรักคนมีคู่กันนะคะ การอ่านเป็นการอ่านแบบโดยรวม เป็นการอ่านแบบ general reading อาจมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย เพราะไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ฉะนั้นแล้วดูไปเป็นแนวทางเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตความรักความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามไว้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ อ่ะ ทีนี้เรามาเลือกทีมไพ่กันดีกว่าค่ะ เวลา time stamp นะคะ เดี๋ยวปันจะลงไว้ที่รายละเอียดคลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หลับตานึกถึงหน้าของคนคนนั้นของคุณนะคะ ลืมตามาชอบไพ่ทีมไหนให้เลือกทีมนั้นนะคะ ทีมอ่าทีม A อันนี้ A นะ ทีม B แล้วก็ทีม C ค่ะ A B C ปันให้เวลาเลือกทีมไพ่ห้าวินาทีค่ะ ค่ะสำหรับชาวทีม A นะคะ อ่ะ เรามาดูกันดวงความรักของคนมีคู่ในเดือนกรกฎาคมพลังงานของคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของตัวคุณทีม A เป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญ มีความหึงหวง มีความระแวง มีความสงสัยในตัวอีกฝ่ายมากเกินไปนะ คุณกลัวในการสูญเสีย The Hermit ราชาถือถ้วย แต่เขาก็ยังอยู่เพียงแต่เขาอะที่จะนิ่งๆ นิ่งๆ ดูเข้าป่า ปลีกวิเวก มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกคิดมาก สี่เหรียญคือคิดมาก คือคุณอาจที่จะยึดติดในช่วงวันเวลาที่มันมีความสุข จนตอนนี้ในตัวของเขาเองก็มีเรื่องที่จะต้องคิด มีเรื่องที่คิดมาก มีเรื่องที่เขาจะต้องแบบว่าจัดการเคลียร์สะสางหลายสิ่งหลายอย่างอะนะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณเองก็มีความวิตกกังวล มีความระแวง มีความหึง มีความหวง มีความกลัว กลัวในการเปลี่ยนไปจนกลัวมากเกินไปสี่เหรียญ คือมัน ปันจะบอกว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ เพราะนั่นคือการที่ คนที่ไม่มีความสุขเลยมันคือตัวเรานะ ในบางครั้งอะค่ะ การกลัวการสูญเสียเนี่ย มันเป็นตัวบอกเกิดของความสูญเสีย งงไหม ทีนี้ในพลังงานของคุณ คุณค่อนข้างที่จะ คิดมากเหมือนกันนะ ราชาถือถ้วยคุณเองคุณก็พยายามควบคุมอารมณ์ความรู้สึกที่มันขุ่นมัวเอาไว้อยู่ในใจ นะคะ ไม่พูดไม่แสดงออกมา ไม่พูดไม่แสดงออกไป จนบางครั้งก็รู้สึกอึดอัดในบางทีเนี่ยแปดดาบ เหมือนสร้างพลังงานลบให้กับตัวเองโดยไม่โดยไม่รู้ตัวสักเท่าไหร่นะคะสำหรับชาวทีม A นะ ทีนี้มาดูในพลังงานของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พลังงานของคนคนนั้นที่คุณถามถึงอัศวินถือดาบ The Hangman Justice อืมมันมีเรื่องที่เขาจะต้องคิดที่เขาจะต้องตัดสินใจอยู่ด้วยสิบดาบเหมือนเขาก็เจอเรื่องราวอะไรหนักๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขาอะนะคะไม่ว่าจะเป็นภาวะเศรษฐกิจภาวะการงานภาวะการเงิน มันดูแบบ The Hangman เนี่ยเหมือนคนที่แบบ ถ้า ถ้าถามในเรื่องของการงานเพราะดูแล้วเขามีปัญหา อยู่ เนาะ อืม The Hangman เหมือนเขาแบบรอคอยข่าวดีจากเรื่องของการงานการเงินแล้วมันยัง ไม่มาถึงอ่ะเหมือนเขารอเงินก้อนเพื่อที่จะต้องเอาไปใช้จ่ายในแต่ละเดือนแต่ละเดือนแล้วดูเหมือนมีการผลัด ออกไปหรือถ้าเกิดเขาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยมันอยู่ในช่วงแบบทรงๆอ่ะเหมือนเขาเหนื่อยกับการรอคอย เอ่อในเรื่องของ การงานดีขึ้น เหมือนไม่หวังในเรื่องของการงานแล้วอะ มันเหมือนเขามีข้อจำกัดในการทำงานหลายๆอย่างจากที่เขา คือเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะเป็นคนที่ทำจริงจังมุ่งมั่น ทำอะไรจะต้องทำให้มันสำเร็จแล้วตอนนี้มันมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างที่เขาไม่สามารถที่จะทำได้อะนะคะ เหมือนเขายังมอง มองวิธีแก้ปัญหาที่มัน เกิดขึ้นน่ะ ไม่ได้ทุกๆอย่างมันดูหยุด สิบดาบมันดูแบบหยุดชะงัก ไปเลยอะไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของสุขภาพเขาก็ได้ทำให้เขาแบบ คือคนคิดมากอะนะคือคนเครียดอะ ปัญหาสุขภาพปวดหัวหรือแบบ ภาวะหมดแรงหมดพลังมันก็มีมันทำเลยทำให้เขาบางทีเขานิ่งๆกับคุณด้วยแล้วมันทำให้คุณคิดมากหรือเปล่า ทีนี้อ่ะมาดูในเดือนกรกฎาคมนะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง The Sun The Sun ก็ยังเกิดขึ้นก็ยังอบอุ่นกันอยู่อ่ะความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ราชาถือเหรียญเอาจริงๆเขาก็ไม่ได้ไปไหนนะ เขาก็ยังห้อยหัวต่งเต่งอยู่กับคุณนะเพียงแต่ยังไม่พูดยังไม่อธิบายอะไรเพราะว่าในตอนนี้เขาเองเขาก็ต้องการประสบความสำเร็จเพื่ออะไรบางครั้ง บางคนเพื่อให้คุณภาคภูมิใจในตัวเขาซะด้วยซ้ำอยากที่จะให้คุณชื่นชมในตัวเขาซะด้วยซ้ำ ในเดือนกรกฎาคมบทสรุปของคุณกับเขา หนึ่งไม้เท้าคุณกับเขามันมีความผูกพันกันมากๆอ่ะมันไม่ใช่ความผูกพันแค่ทางกายมันเป็นความผูกพันกันทางด้านจิตใจที่แบบ คุณเองทั้งคุณและเขาไม่เคยรู้สึกผูกพันอะไรแบบนี้กับใครมาก่อน พูดถึงแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นระยะยาวแต่เพียงแค่อุปสรรคที่เข้ามาเนี่ยมันทำให้บางครั้งความสัมพันธ์มันดูนิ่งๆแต่ถ้าไม่ทะเลาะกันมีแต่ความชื่นชมมีแต่การพูดคุยกัน ที่มันเป็นเรื่องสบายใจอะ พูดถึงมันก็มีความเข้ากันได้อยู่นะ เพราะคนคนนี้ สิ่งที่เขาพูดออกมาถ้าเกิดเขารักคุณถ้าเกิดเขาพูดนั่นคือเขาพูดเรื่องจริงถ้าเกิดเขาอยากที่จะดูแลคุณนั่นก็คือเขาพูดเรื่องจริงตัวคุณเอง The Sun The Sun ทั้งตัวคุณและตัวเขาเนี่ย มันเหมือนกับคนที่แบบว่าโอเคในเดือนกรกฎาคมต่างคนต่างรับรู้ปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นต่างคนต่างเป็นแสงอาทิตย์เป็นความสว่างเป็นความสดใสให้แก่กันและกันน่ะมากยิ่งขึ้น ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะกลับมาสดใสกันอีกครั้งหนึ่งต่างคนต่างมองกันในด้านอื่นๆเหมือนชื่นชมกันในด้านอื่นๆกันมากยิ่งขึ้นน่ะ เขาคนนั้นจะมองเห็นในด้านอื่นๆของคุณด้วยอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะเอาชนะใจเขาได้ด้วยความสดใสมันเลยทำให้เขามองคุณใหม่จากแต่ก่อนถ้าเกิดคุณเคยเป็นคนดราม่า หรือขี้น้อยใจแล้วคุณเปลี่ยนแปลงตัวเอง เขาจะชื่นชมในความน่ารัก ในความสดใสของคุณตรงเนี้ยมันชนะใจเขาได้ดีอะนะคะคุณจงมีความสุขค่ะ จงออกไปทำให้ตัวเองมีความสุขเดี๋ยวนี้เลยเพราะเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันอยู่ที่เวลาคุณทำอะไรแล้วคุณมีความสุข นะคะ จงพาตัวเองทำอะไรที่มันสบายใจ ทำอะไรสักอย่างที่มันเป็นพิเศษให้กับตัวเองก็ได้ ถ้าเกิดคุณไม่มีเนี่ย คุณต้องพิจารณาแล้วนะ นึกออกใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะนำพาสู่ความสำเร็จในคู่ชีวิตในชีวิตคู่ของคุณ เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขมากๆกับตัวเอง กับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง ความรักของคุณก็มีความสุขตามไปด้วยนะคะ สำหรับชาวทีม A ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ สำหรับชาวทีม B นะคะ ที่เลือกไพ่ใบนี้นะ อ่ะ มาดูพลังงานในตัวคุณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง พลังงานของชาวทีม B นะคะ ในตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สิบดาบ อ้าว มาซะสิบดาบเชียวสามไม้เท้า The Star อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก มันมีความรู้สึก คือมีคู่แต่เหมือนอยู่ห่างไกลกัน การรอคอยการพบเจอกันมันช่างทรมานเนาะ มันหนัก สิบดาบลุกไม่ขึ้น มันหนัก มันเหนื่อยเหลือเกิน รอคอยการส่งข้อความมา เหมือนบางครั้งจิตใจเรามันจดจ่ออยู่ที่เขาเนี่ยนอนจ้องโทรศัพท์ เมื่อไหร่เธอจะทักมา เมื่อไหร่เธอจะส่งข้อความมา จนบางครั้งหรือแอบคิดว่าหรือฉันจะมีความรักที่ดีมากกว่านี้นะ ฉันสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีมากกว่านี้นะ The Star มันเหมือนกับตัวคุณเอง เอา เอาจริงๆตัวคุณเองเหมือนการรอคอยพบเจอคนรักอะค่ะ ออกแนวแบบนี้ซะมากกว่าชาวทีม C ถ้าเกิดแบบว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่อาจที่จะไม่ได้อยู่กันคนละประเทศ แต่ว่าอยู่ยังเจอกันไม่ได้ หรือบางคนก็อยู่คนละประเทศ แล้วก็ยังเจอกันไม่ได้ อยู่ในช่วงรอคอยการพบเจอในการพลังงานของคุณอะนะ คือเราก็รู้สึกว่าจิตใจจดจ่ออยู่ที่เขามากๆเลยในพลังงานของคุณ ชาวทีม B ขอโทษค่ะ ทีนี้ในพลังงานของเขาเนี่ย คุณสิบดาบเขาเดทอะหนักพอกันเลยทั้งคู่เลย ในพลังงานของชาวทีม B คนของคุณเจ็ดไม้เท้า The Moon เอาจริงๆแล้วอ่ะเขาก็อยากที่จะเจอคุณเหมือนกัน ความห่างไกลกัน มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ย ก็กลัวเหมือนกัน เขาอยากที่จะเจอคุณ เขาไม่ได้อยากที่จะสูญเสียคุณไป เป็นความรู้สึกคิดถึงกันทั้งสองฝ่ายเลยนะ แล้วตัวเขาเองเนี่ย เหมือนคนที่พยายามไฟท์ต่อสู้ดิ้นรนกับชีวิตตอนนี้ เหมือนเขากลัวในเรื่องของอนาคตมากๆเลยอ่ะ คนของคุณอ่ะ เขากลัวว่าการแตกต่างกัน ความแตกต่างกัน ความห่างไกลกัน มันจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยจบกันได้ง่ายๆหรือเปล่า เขาคิดแบบนี้แล้วเขากลัวตลอด มันเป็นความกลัวอยู่ในจิตใต้สำนึกของเขา เพราะเขาเองก้าวไม่เท้าเขาเคยผ่านความรักที่มันค่อนข้างแย่มาก่อน เขากลัวการทะเลาะกันจนถึงขั้นเลิกลากัน อันนี้ในพลังงานของเขา เนี่ยต่างคนต่างกลัวนะ ในเดือนกรกฎาคมชาวทีม B ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ชาวทีม B The Sun The Star Judgment The อ่ะไม่ใช่ The The Wheel of Fortune Wheel of Fortune Judgment โชคชะคือต่างคนต่างไม่อยากที่จะรอคอยโชคชะตาหรือรอคอยอะไรที่มันจะต้องเหมือนอยากฝืนโชคชะตากันอะฝืนคือการมาพบการมาเจอกันการทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันกลับมาสดใสเหมือนคุณเรียนรู้ที่จะอยู่ในความห่างไกลกันได้อะ ในเดือนกรกฎาคมอะนะคะ Judgment เป็นไพ่แห่งการ ชุบชีวิต ปลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หัวใจกระชุ่มกระชวยกันอีกครั้งหนึ่ง ถึงแม้จะเจอกันไม่ได้ไม่เป็นไร แต่ฉันขอทำให้ทุกๆวันในคุณและเขามีความหมายมีคุณค่า Justice นี่ไง การไม่ judge คุณกับเขาเหมือนคิดได้ว่าถ้ายึดติดกันแต่ในเรื่องความเศร้าเสียใจการจมปักการรอคอย มันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลย สู้หัวเราะไปด้วยกันสี่ไม้เท้า สู้เป็นความสบายใจให้กับกันและกันเนี่ย มันจะดีกว่า แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ ยิ่งมั่นคงขึ้น ยิ่งแน่นแฟ้นขึ้น เหมือนเขาเองเขาอาจที่จะพูดคำว่ารักหรือคิดถึง หรือ อัศวินถือเหรียญคือการที่บอกเล่าในกิจวัตรประจำวันของเขามากยิ่งขึ้นเพื่อให้คุณสบายใจนะคะ ราชินีถือเหรียญหนึ่งเหรียญตัวของคนคนนี้ ถ้าบางคนไม่พูด แต่เขาจะเน้นการกระทำที่ทำให้คุณสบายใจมากขึ้นก็ได้นะคะ คุณอาจที่จะได้รับความสบายใจมากยิ่งขึ้นในในในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็จะให้ในสิ่งที่เขาให้คุณได้ ตัวเขาเองเขาก็รอคอยที่จะมาพบมาเจอคุณเหมือนกันนะ แล้วดูท่าแล้วเนี่ยเขาเหมือนคนที่เตรียมของขวัญไว้ให้กับคุณด้วย คุณไปทำให้เขาอะอยากที่จะมีความรักที่มันสมบูรณ์ อยากที่จะมี อ่า อยากที่จะมีความรักที่เป็น อ่า ครอบครัว ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ไพ่สิบถ้วย ไพ่สิบถ้วยออกมา บอกว่าความรักความสัมพันธ์ในเดือนกรกฎาคมของคุณกับเขาเนี่ย อืม ปันจะบอกว่า ยังไงดีล่ะ ความรักแท้อะ คือ คุณกับเขาเหมือนเคยอธิษฐานอะไรร่วมกันมานะ และตัวคุณเองเนี่ยเหมือนอธิษฐานเหมือนกันว่าขอให้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างมีความสุข แล้วในเดือนกรกฎาคมเนี่ยคุณกำลังจะได้รับ พร อันนั้นน่ะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะ ถ้าเกิด คุณเคยขอพรว่าให้อุปสรรคทั้งหลายเนี่ยที่มันมาขวางกั้นความรักของคุณไม่ได้เจอกับเขาเนี่ย อุปสรรคอาจที่จะลดน้อยลง อืม ทีเนี้ยคุณลองใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ของตัวเขา มันจะช่วยพัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นนะคะ คุณกับเขามีความผูกพันกันมากเลยนะ ปันมองแบบนี้นะ เขาเองเนี่ยเขามีความสนใจพิเศษกับอะไรบางอย่าง คุณลองใส่ใจในสิ่งที่เขาโฟกัสบ้างสิ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีขึ้นนะคะ ทีเนี้ยไพ่คำแนะนำของคุณอยากบอกว่า ตอนนี้คุณรู้สึกแน่นเกินไปหรือเปล่า แน่นเกินไปหนักเกินไป หรือเปล่า นะคะ ลองหายใจเข้าลึกๆ ถ้าเกิดตอนนี้คุณอยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในบ้าน ลอง ลองหา ลองจัดพื้นที่ให้มันมีความโล่งโปร่งสบายบ้าง นะ อย่าให้อะไรห้องอะไรมันแน่นมันรกมากเกินไปอะค่ะ โอเคนะ แล้วคุณจะรับรู้ถึงพลังงานที่มันเริ่มแบบไม่ติดขัดติดขัดอะอะไรหลายๆอย่างในชีวิตของคุณได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวทีม B ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สำหรับชาวทีม C นะคะ โอเค ดวงความรักของคนมีคู่นะ ในเดือนกรกฎาคมมาดูพลังงานของคุณหน่อยว่า เป็นยังไงบ้าง พลังงานของชาวทีม C ราชินีถือถ้วย Justice สี่เหรียญ สามไม้เท้า ยึดติดกับความกังวล ยึดติด มีเรื่องที่ยึดติดอยู่อะ ยึดติดกับความกังวล การกลัว การสูญเสียไป สามไม้เท้ามันเป็นการรอ การรอคอย การพบเจอ การส่งข้อความ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่คุณแบบ เหมือนคุณเป็นคนค่อนข้างคิดมาก ซีเรียส เป็นคนเก็บ เก็บ เก็บอะไรที่มันทรมานอยู่ในใจ อะไรที่มันทุกข์อยู่ในใจ เก็บแล้วค่อนข้างขี้ระแวง กลัว กลัวการสูญเสีย มีความขี้กังวล คือในใจมีความเซนซิทีฟ มีความขี้น้อยใจอยู่ในนั้นไง คุณตั้งกฎเกณฑ์ในความรักมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับในบางคนนะคะ หรือแม้กระทั่งการส่งข้อความ การส่งข้อความดีๆ คุณยังกังวลเลยอะ นึกออกใช่ปะ คือเหมือนกับในผู้หญิงบางคนอะ ในบางคนการส่งข้อความงอแงงี่เง่าผีบ้าไม่ค่อย ไม่ค่อยกังวล ไม่ค่อยเกรงใจ แต่พอจะส่งข้อความดีๆ คุณกลัวเขารำคาญ กลัวรบกวนเขา กลัวนั่น กลัวนี่ กลัวเขาไม่อ่าน กลัวเขาไม่ตอบ ทำไมเขาถึงยังไม่ทักมา ทำไมทุกทีเวลานี้โทรมา แต่คุณก็ไม่โทรไป นึกออกปะ มีความกังวลเกิดขึ้นในจิตใจ แต่ก็มีความฝันถึง มีความนึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา ก็หกถ้วยก็ยังพูดคุยกันอยู่นะ แต่ในอารมณ์แบบความเหนื่อยจากปัญหาชีวิตที่เราเจอแหละ เลยทำให้เราต้องการให้ใครมาดูแลเอาใจใส่เราบ้าง แต่พอดีเราก็ลืมนึกถึงว่าเขาก็เหนื่อยเหมือนกันในปัญหาชีวิตของเขานะคะ มาดูพลังงานของเขาคนนั้นที่คุณถามถึงนะคะ พลังงานของคนคนนั้นที่คุณทีม ซีถามถึงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เก้าดาบมาเชียร์ เออ เมื่อกี้เพิ่งพูดว่าเขาเหมือนมีปัญหาชีวิต ก็น่าจะมีจริงๆนะ เป็นคนที่อยู่ในสภาวะเครียด นอนไม่หลับ คิดมาก ฟุ้งซ่าน หาปัญหา หาทางออกของปัญหาไม่เจอ จะเจ็ด ไม่อยากพูดถึงคำว่าตกงานหรือโดนลดเงินเดือนเลยอะ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันทำให้เขารู้สึกท้อแท้หมดหวังสิ้นหวังในเรื่องของชีวิตของเขา แต่เขาอะ คือเขาเป็นคนที่เก่ง เขาเป็นคนที่มีความสามารถ เขาจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะ ช่วงนี้เหมือนเขาแบบเก็บเนื้อเก็บตัวเพื่อที่จะสร้างอะไรใหม่ๆ สร้างงานใหม่ๆ มองหาช่องทาง ลู่ทาง มีการปรึกษาเข้าหาผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกันนะคะ ให้ช่วยเหลือเขาในเรื่องของการทำงานด้วยเหมือนกันนะ เหมือน The Magician เนี่ยเหมือนถ้าเกิดเขา เขาเป็นคนที่ทำงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย และด้วยสภาวะตอนนี้มันมีข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่าง มันเลยทำให้เขารู้สึกแบบท้อแท้ รู้สึกเหนื่อย สิ้นหวังกับชีวิตของเขาเหมือนกันนะนะ อ่ะ แล้วมาดูในเดือนกรกฎาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยจะเป็นยังไง ความรักความสัมพันธ์ของชาวทีม C จะเป็นยังไงก็ยังตัดกันไม่ขาด Judgment Chariot ให้ระวังในเรื่องของอารมณ์ไว้ด้วยนะ หนึ่งไม้เท้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย บทสรุปหน่อย สิบถ้วย ถ้าคุณจัดการอารมณ์ได้ สิบถ้วยเกิดขึ้น อีกสักใบหนึ่งอะ Hierophant บางคนแต่งงาน บางคนได้เจอกัน ห้าเหรียญเก้าไม้เท้า Strength ให้เขาได้เคลียร์ เอ้ย ไม่ใช่ให้เขาได้เคลียร์ ให้เขาได้โฟกัสกับงานอะให้เต็มที่เลย เพราะห้าเหรียญเกิดขึ้นตัวเขาเองอาจที่จะมีสภาวะขาดแคลนทางการเงินอยู่เหมือนกัน ต้องระมัดระวังในเรื่องของค่าใช้จ่าย แล้วการเดินทาง การมาพบมาเจอกันมันใช้เงิน เขาอาจที่จะไม่กล้าบอกเราตรงๆก็ได้ค่ะ ในบางคน Chariot คนนี้ออกแนวที่ คนของคุณออกแนวแบบพ่อบ้านใจกล้า ทำงานเหนื่อยๆ ฉันต้องการความสบายใจ ถ้าเกิดคุณเป็นความสบายใจให้กับกันและกันได้ ความสัมพันธ์ที่สดใส ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะกลับมาสดใสขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะคุณกับเขามีความผูกพันกันมากๆ การเติมเต็มให้แก่กันและกันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ตัวเราเองเนี่ยอาจที่จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ การดูแลตัวเองให้ดี เพราะสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในเรื่องของความรัก สิ่งดีๆคืออะไร หกถ้วย การที่เขาอาจที่จะยื่นอะไรที่มันเป็นของขวัญแทนใจ หรือคำพูดอะไรที่คุณแบบรอคอยมานานแสนนานและ ทำให้คุณมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะแต่ตัวเราเองการให้ค่ะ การให้ไปก่อนก็ได้ ให้เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นของขวัญก็ได้ แต่เป็นความรู้สึกดีๆ การชื่นชม การที่ให้ความเชื่อมั่นว่าเธอทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ดีนะ ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอบางครั้ง สิ่งมีค่ามันก็มาจากคำพูด หรือความเชื่อใจ ความเชื่อมั่นว่าเขาจะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ กฎแห่งการให้ค่ะมันสะท้อนกลับมาเสมอ ในวันใดวันหนึ่ง ไม่ว่าวันใดก็วันหนึ่ง นะคะ คุณดูแลตัวเองให้ดีเถอะ The Star เตรียมตัวให้พร้อม เพราะยังไงยังไงคุณกับเขาก็ได้เจอกันอยู่แล้ว เพียงแต่แบบว่า ในบางครั้งอะค่ะ ยิ่งเราแบบ เขาเรียกว่าอะไร และยิ่งเรารู้สึกแย่ๆ มันก็จะยิ่งดึงดูดเรื่องแย่ๆเข้ามา ในชีวิตนะ คนคนนี้เป็นคนที่แบบ เป็นคนทื่อๆ เป็นคนที่แสดงอะไรความรู้สึกไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วอะ อย่าไปกดดันกันหรือให้เกิด เฮ้ย เธอต้องพูดออกมาเพื่อให้ฉันมั่นใจ นั่นน่ะ มันคือการที่เราลึกๆเราขาดความมั่นใจในตัวเองนะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์แบบระยะยาว คุณลองถามใจตัวคุณเองสิ ชาวทีม ซี คุณได้ละเลยตัวคุณเองไปบ้างหรือเปล่า โอเค คนเรามีความรักบะ มีความรัก เราก็โฟกัสเอาใจใส่ดูแลคนรัก แต่ในบางครั้ง หรือเกือบบ่อยครั้ง เราลืมละเลย ละเลยร่างกายตัวเราเองไปเลยนะ ฟังร่างกายของคุณบ้าง มันต้องการให้คุณดูแลตัวเองบ้าง นะคะ สำหรับชาวทีม ซี ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย